เฮาก็ปลูกนี่
อันนี้บักอื้อบ่แม่
เออ
โอ้
ปลูกวันอาทิตย์วันหันนี่
ปลูกแบบกล้าเมล็ดบ่แม่คือเหน็บลงเลยครับนี่
เพาะใส่กระจาดเลยเอามาลง
เพาะใส่กระจาดซะก่อน
เออ เพาะใส่กระจาดแล้วเอามาลง
โอ้ ครับ
ปลูกอาทิตย์วันหันนี่
เพิ่งปลูกเนาะแม่ โอ้
เพิ่งปลูกนี่
แม่หลายๆอย่างแนวนี่ จั่งใดคือดูแลไหวแม่ 4-5 ไร่
ก็อยู่จั่งซี้แหล้ว
ลูกหลานซอยอยู่บ่ครับ
ก็มีนั่นแหละนั่น เขามาซอยนั่น
โอ้ ลูกสาว
เออ ลูกไผ่
โอ้ ลูกไผ่ ครับ ครับ สุดยอดเลย
เขาก็ฮ้องก็มา บ่ทันได้พอ 2 เดือน
บ่ครับ เออ
วันที่ 8 นี่จั่งสิพอ 2 เดือน
ผู้ใดแม่
นี่แหล้ว
ลูกไผ่บ่
ลูกไผ่มาแต่เมืองลาว
โอ้ บ่ เออ เอา
เขามาอยู่นำ
ครับ ครับ เบิ่งกันแยงกัน นี่แหละล่ะ ทั้งพู้นให้แม่ที่เฮาเห็นพุ้น
โอ้ย มีเบิดคู่อย่างหั้นแหล้ว ไปเบิ่ง
ย่างไหวอยู่บ่แม่
ไหว ไปฮอดคือเก่าหั้นแหล้วเนาะ
โอ้ ยังแข็งแรงอยู่อีแม่เฮา แน่นอน แม่การเกษตรนี่ดีแน่นอนแนวนี้เนาะ
บ่จักคือกัน แม่ก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้
ครับ
บอกบ่ถืก
เฮ็ดมาหลายปีแล้ว สุขภาพแข็งแรง ได้เบิ่งได้แยงเฮาก็ภูมิใจนะแม่ เครื่องปลูกของฝังเฮา
มันก็อยู่จั่งซี้ล่ะ
ครับ พู้นน่ะ อันนี้ต้นหยังซั่นแม่